สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนสวัสดีครับทำไง
สวัสดีครับ
<laughs> หันมาหากล้องสิ วันนี้พี่โชคจะพาไปดูเขื่อนนะครับ
สวัสดีครับ ดูเสียงนะครับโอ้ไม่ดู
เขื่อนอะไรนะ เขื่อนชื่ออะไรนะ เขื่อนห้วยถ้ำแข้นะครับ ห้วยถ้ำแข้ เราเดินทางกันไปเลย โหพี่โชค มีพี่ๆเขาอยู่ตรงนู้นด้วย เห็นไหมมีคนเริ่มมาเล่นกันแล้ว
โอ้
ฮะ แต่เราไม่ได้
ตรงนั้นเต็มเลย แม่ทำไมแม่ไม่ถือปืนอาวุธด้วยล่ะ
โอ้โห นี่คืออาวุธของพี่โชคเหรอคะเนี่ย
โอ้ใช่
เดินชิดไปทางนี้ครับลุง
เก็บสีเหลืองด้วยครับว่าสีเหลืองนี่มันคือเงิน
ไปเลยครับ นี่บรรยากาศดีมากนะครับ มีต้นหญ้าริมถนน สวย เขื่อนนี้ก็มีน้ำเยอะเหมือนกันนั้น ฮะ
ถืออาวุธได้ไหม
อ้าวให้น้องถือมาเองน้องก็ต้องถือเองสิครับ
ถือชื่อจะถืออาวุธอันเดียว
ถืออันเดียวฮะ
ใช่
ขยับขึ้นนะมันจะได้ไม่ตก ฮะ <laughs> คนไม่มีดั้งใส่แว่นนะครับคนไม่มีดั้งใส่แว่นนะ ไปเลย
โอ้โห
เราไม่ได้เช็ดกล้องนะเนี่ย
โอ้โห ดูก้อนเมฆสิ ปิวเพียบเลย
ท้องฟ้าเหรอ
โอ้โหแม่
ท้องฟ้าสวย
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหม
ก้อนเมฆเต็มเลยมารวมกันมันเป็น
พระจันทร์ขึ้นแล้ว
ตัวเลยเนี่ย
สวยเนาะ
อลังการเลย
ใช่
เยอะๆมาก
ค่ะ
ที่มันจะเยอะโคตรกันประมาณ โอ้แม่ เราเริ่มใกล้ที่คนนั้นอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ มองเห็นใช้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ไม่รู้เขาทำอะไรกัน จะเดินทำไมตรงเส้นเหลือง
ก็เส้นเหลืองมันคือเงินไหม
เราจะ เหมือนเกมมาเหรอเก็บเงินไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่
<laughs> โอ้โหเก็บเงินแล้วครับพี่โชคจะเก็บเงินแล้วครับ
อุ้ยอันนี้สีดำที่มัน
ทำไมต้องหลบล่ะ โอ้โหโอ้โหยืนแถวนี้แหละ
โอ้แม่
พี่โชคยืนดูวิวแถวนี้แหละไม่ต้องไปลึกหรอก เห็นไหม
ก็อยากจะอยู่ใกล้ๆกับพี่คนนั้น แม่ ดูสิ พี่เอาเขาทำอะไร โอ้ โอ้โห
อ้าว มีรถมาแล้วครับ แอบๆหน่อยครับท่าน <laughs> โอเค
แม่ถืออาวุธปืนได้ไหมอะอาวุธปืน
โอเค
แม่ อ้าวถือสองอันเลยเหรอ
อ้าว ให้ถือกี่อัน
ให้แม่ถืออันเดียว
มีอันเดียว
แม่ถืออันนี้แหละอันนี้คือปืน
อ๋อ
มาทำ
เหมือนเบ็ดตกปลาเลย
โอ้โห
เหมือนไหม เหมือนเบ็ดตกปลาไหมเพื่อนๆเหมือนเลย
มันนัวมัน ใช่ มันสระอาเลย
หรือจะเป็นไม้เขี่ย ที่เขี่ย อุ้ยแสงย้อนแสงสวย
ปืน
สวย เห็นไหมแง่น้ำ น้ำเยอะอยู่นะ
โหดูสิ
โอเค พี่โชคพามาชมแค่ต้นเขื่อนแค่นั้นนะครับ เราไม่ได้ขี่เข้าไปลึกนะ เขื่อนห้วยถ้ำแค่ตะการพืชผล
แม่
อำมาตย์อุบล
ก็ไปอยู่กับพี่คนนั้นสิ
ราชธานี ไม่ไปรบกวนพี่เขาหรอก เขานั่งทำอะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจบคลิปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย แ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ต่พอแม่พี่คนนั้น พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
จะใครด้วยบ๊ายบายดู
โอ้โห นี่ท่าบ๊ายบายนะครับ โอ้โห